วันนี้นะคะแอดก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ก็คือ สูตรหวยไว1นาทีนะคะ หวยไว1นาทีตอนนี้กำลังมาแรงนะคะว่า สูตรมันก็คล้ายๆกันกับยี่กี่5นาทีนะคะ เป็นสูตรง่ายกว่ายี่กี่อีกด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ ในการที่เราจะแบบเดิมเล่นแบบนี้นะคะ มันก็ง่ายกว่า แล้วก็ได้บาทเยอะกว่านะคะ ได้บาทเยอะกว่า แล้วก็เดี๋ยวแอดจะมาบอกวิธี ในการเข้าเล่นด้วยนะคะ เป็นนะคะ แล้วก็ แอดมาบอกวิธี จน ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ มาบอกสูตรด้วยนะคะ วิธีสูตรของ ยี่กี่หวยไว1นาทีเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถ้าใครจะเข้าห้องฟรีเดือนนี้นะคะ แอดให้เข้าฟรี เข้ามาชมได้เลยนะคะ อันนี้คือหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บหวยไว1นาทีเป็น กุหวยไว1นาทีออก ครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนมากนะคะเราจะเข้าเล่นนะคะ ก็จะเป็นห้อง เราจะกดคำว่าหวยไว กุหวยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เราเข้ามาหน้าเว็บแล้วใช่ไหมคะ แบบนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะมีคำว่า กุหวยไทย เราก็กดคำว่ากุหวยไทยนะคะ สูตรที่แอดจะลงนะคะ มันจะมี2วิธีนะคะ ก็จะเป็น หวยไว1นาทีก็จะเป็นปักหลักล่างแล้วก็2ตัวล่างนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเขียนให้นะคะแล้วก็จิ้มไปที่หวย1นาที เราจะเลือก 1.5 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่า เราจะเลือก1นาที อันนี้คือแอดเลือก1นาทีนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเราเป็นปักหลักล่างนะคะ เราก็ พิมพ์คำว่าปักหลักล่างก็เป็นมันจะมี2ช่องใช่ไหมคะ มันจะเป็น10กับหน่วยเห็นไหมคะ ถ้าปักหลักล่างมันจะเป็น7ตัว ปักหลักล่าง7ตัวนะคะ แต่ถ้าจะเป็น2ตัว เราก็เลื่อนมาแบบนี้นะคะ2ตัวล่าง2ตัวล่างที่แอดลงสูตรให้นะคะ เราก็กดคำว่ากดเลือก แล้วก็กดคำว่ากลุ่มอัตโนมัตินะคะ มันจะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เป็นช่องแบบนี้ เราก็ จิ้ม8ตัวนะคะ เราหาสูตรก่อนนะคะสมมติว่าเราจิ้มไป8ตัวเนาะ1บาท เท่ากับ ถ้า ลงทุน5บาท สมมติว่าเอา1บาทแล้วกันเนาะ1บาท ต้นทุนจะอยู่ที่28กำไรก็จะอยู่ที่21ต่อรอบนะคะ แต่ถ้า5บาท140กำไรต่อรอบใน1นาทีของเรานะคะ เราก็ได้100บาทแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราลงทุน10 280เราก็ได้กำไร210บาทต่อรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะว่าแอดจะใช้แบบไหนนะคะส่วนมากถ้าเป็น2ตัวล่างนะคะเรากด2ตัวล่างแบบนี้นะคะ มันจะได้เยอะกว่าปักแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะเข้าน้อยกว่าปักหลักล่างนะคะเพราะว่าถ้ามันมาเลขเบิ้ล มันก็จะดับได้นะคะเพราะว่าเลขเบิ้ล ไม่มานะคะ แต่ถ้าปักมันก็มีโอกาสได้เยอะแต่ว่ามันทุนมันก็เยอะนะคะแต่ว่า แอดแนะนำให้เราเล่น2ตัวล่างดีกว่าสมมติว่าถ้าเราหาสูตรใช่ไหมคะ สมมติว่าเราหาสูตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาสูตรแบบไหนเราเปิดเข้ามาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จดย้อนหลังไปเลย รอบล่าสุดใช่ไหมคะมันออก98เราจด98ก่อน เราก็ไล่ย้อนขึ้นไปนะคะให้ดูสถิติว่า เราอาจจะดูเลขไหล เราอาจจะดูเลขไหลก็ได้หรือว่าเราอาจจะดูสูตร เดี๋ยวแอดมาคำนวณให้ดูก่อนเนาะ93ล่าสุดเรากดเลื่อนอย่างนี้เห็นไหมคะ98เรากดลูกศรนะคะ เรากดลูกศรกดไป68ไล่ไปเลย26 81 84แล้วก็44ถ้า44อย่างนี้ไม่มานะคะเพราะว่ามันมาเลขเบิ้ล16 96เราย้อนกลับมาหมดแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาดู เลข ไหลเป็นแบบไหนนะคะเลขไหลเป็นแบบไหน เราจะมาดูเลขไหลเป็นแบบไหนก็จะเป็น เราไปตัดตัวที่มันไม่มา อันนี้ก็จะง่าย7กับ7กับ5นะคะ7กับ5เราตัดออกเราก็เอา0 1 2 3 4 6 8 9 8ตัวนะคะ8ตัวมาแล้ว97อันนี้ถือว่ายังไหลอยู่นะคะเราก็ ตัด7กับ5ออกนะคะเราก็ไปจิ้ม8ตัวอย่างนี้นะคะ8ตัว ถ้าเราหาเลขไหลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ8ตัวแล้วก็ลงทุนไปสมมติว่าเราแทง1บาทอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ให้เราทบตามสเต็ปนะคะ1บาท2บาท3บาท4บาทแบบนี้แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าใครงบเยอะนะคะแอดแนะนำให้เราเล่นไปเลย10บาท10บาทก็280กำไรก็210บาทต่อรอบอยู่แล้วนะคะยังไงก็มีกำไรแล้วนะคะ ถ้าใครทุนเยอะ ก็50ก็ 2,000 กว่าบาทต่อรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะคะว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะตัด7กับ5นะคะเพราะว่า มันมาแบบ อันนี้ถ้าเราจิ้มไป2รอบนะคะมันไม่มาก็สามารถทบได้นะคะให้เราเขียนสถิติแบบนี้นะคะ สถิติย้อนเข้าไปแบบนี้ กดตรงรูปถ้วยรางวัลข้างบนคำว่างวดก็ได้ครับ ใช่ใช่ค่ะใช่ เพราะว่า ตรงนี้นะคะ ถ้าปัก แต่ถ้าเป็นสูตรสด เราก็ต้องเล็งอีกนะคะว่าเราก็ต้องย้อน มาแบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นสูตรสดนะคะ ถ้าเป็นสูตรสดเราก็เล็งว่าหลัก10มันบวกด้วยอะไรหลักหน่วยมันบวกด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ให้เราจดไปก่อนหรือว่าเราอย่าเพิ่งตามก็ได้แบบนี้เดี๋ยวเราดูก่อนแอดตัด7กับ5นะคะ มันดับ2รอบแล้วมันมา2รอบแล้ว รอบที่3ว่ามันจะมา ทบ นะคะถ้าเราไม่ทบเราก็เล่นแบบยืดเยื้อไปนะคะ เราเล่นแบบวัดใจ เห็นไหม5ดับ3รอบ ถ้ามันดับ เราก็ต้องไปหาสูตรสดแล้วใช่ไหมคะ ไปหาสูตรสดสูตรสดมันก็จะเป็น เดี๋ยวแอดไล่ดูก่อนว่ามันมาหรือเปล่า หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างให้เราดูนะคะว่า หน่วยล่างก็จะเป็นตัวนี้ หน่วยล่างเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็เอา6 6 7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3เห็นไหมคะ เราเอาหลักหน่วยมาเราไล่ไปเลยนะคะ8ตัว เราไล่ไป8ตัว ก็ยังมานะคะ รอบนี้ไม่มารอบนี้มานะคะ29 57เดี๋ยวดูรอบต่อไป57เดี๋ยวแป๊บนึงนะ7 8 9 0 1 2 3 4หน่วยล่างนะคะหน่วยล่าง เรายกมาเลย ถ้าใครชอบเล่นปักก็เราก็เล่นปักหลักล่างแบบนี้ แต่ส่วนมากแอดชอบ2ตัวล่างเพราะว่ามันได้เยอะแล้วก็ทุนน้อยด้วยนะคะ2ตัวล่าง ถ้าเป็นปักเราลงทุน10บาทมันก็เป็น700ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลงทุน10บาทของวินตัวนี้มันแค่280ต่อรอบ มันแค่280ต่อรอบนะคะ แล้วแต่ที่เราจะแบบปรับเปลี่ยนไปนะคะว่า ถ้า ห้องนี้มันไม่เดินเราก็ไปที่ 1.5 ก็ได้นะคะ1นาทีครึ่ง ส่วนมากนะคะมันเป็นหน้าเว็บแบบนี้ใช่ไหมคะหน้าเว็บแบบนี้เราเข้าตรงหวยไทยนะคะคืออันเดียวมันจะเป็น 1.5 นะคะ 1.5 ก็จะเป็นตัวนี้ มันก็จะนานหน่อย ถ้าเป็นหลักหน่วยนะคะเราก็สังเกตเลขนะคะเราก็ต้องจดเอานะคะหรือว่าเราจะเอา10ล่างบวกด้วยหน่วยล่างก็จะเป็น7 8 9 0 1 2 2 3 7ตัว เดี๋ยวเรามาดูรอบถัดไปนะคะว่ามันจะมาไหมเราดูย้อนอย่างนี้นะคะ ย้อนไปเลยย้อนไปเลย เรานำมาบวกกัน ถ้าใครจะเข้าห้องฟรีนะคะแอดก็จะวางเป็นบางช่วงบางวันนะคะ ช่วงนี้แอดก็ไม่มีเวลามาวางให้สมาชิกนะคะแอดก็ วาง15ไม้20ไม้แล้วแต่นะคะ15ไม้20ไม้แล้วแต่ที่เราจะวาง ให้ อันนี้นะคะปักหน่วยล่างนะคะ7 8 9 0 1 2 3ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเป็นสูตร10ไม่มา เอาใจยากมาก <laughs> ถ้าใครจะทบแล้วก็0 1 2 3 4 5 6 6มันปักได้7ตัวเนาะเราก็ทบไปตามสเต็ป ตามงบของเรา ตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะคะ กุหวยไทย1นาทีนะคะกุหวยไทย1นาทีมันก็เล่นง่ายเหมือนกันกับ5นาทีนะคะ มันไม่เหมือนแบบยี่กี่5นาทีถ้าเรามัดแบบนี้มันก็ต้องกดเลขทุกอะไรประมาณนี้เนาะแต่อันนี้เรากดแค่แบบ เลือกว่า10ล่างเดินแล้วก็กดหลัก10 10หน่วยล่างเดินแล้วก็กดหลักหน่วยแบบนี้นะคะแต่ส่วนมากแอดก็จะ ตาม2ตัวล่าง เราดูสถิติเอานะคะ สถิติเราจับไหลเอาก็ได้ จับไหลเอาก็ได้นะคะ ว่าเลขมันถ้าเลขมันไม่มาเราเอาแค่8ตัวมานะคะ ถ้า2ตัวล่างถ้าใครเล่นไม่เป็นนะคะก็จะเราเลื่อนไปอย่างนี้นะคะมันจะมีคำว่า เห็นไหมคะ2ตัวล่างเราก็กด2ตัวล่าง แล้วก็กดคำว่ากดเองเดี๋ยวรอมัน ก่อนเนาะ แล้วกดคำว่ากดเองนะคะกด กลุ่มอัตโนมัติมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะถ้าเป็น2ตัวล่างมันจะเป็น8ตัวเหมือนวินที่เราเล่นวินของยี่กี่เลยนะคะ เราก็คำนวณออกมาสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงสูตรให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้แอดมาสอนว่าวิธีเข้าเว็บนะคะ ที่แอดลงคลิปมันเป็นสูตรของห้องไหนนะคะ อันนี้เป็น2ตัวล่างนะคะ แล้วก็มันจะได้เยอะกว่าปักหลัก10หลักหน่วยนะคะ เรากด8ตัวนะคะ มันกดได้8ตัว เราตัดทิ้งไป2ตัว เราไปดูเลขไหลก็ได้ มันจะง่ายกว่าที่เราทำสูตรนะคะ สมมุติว่าเราแทง10บาท280กำไรก็อยู่ที่210บาทนะคะ แต่ถ้าเราไปเล่นปักนะคะ ถ้าเราลงทุน10บาทมันก็จะเป็น700เราก็ได้200กว่าบาท200กว่าบาทเหมือนกัน แต่ว่ามันทุนเยอะประมาณนี้เนาะ เนี่ย มันดูง่ายๆนะคะ สูตรเราแค่จดสถิตินะคะ จดสถิติแบบว่า ล่าสุด71เราก็ย้อนตรงนี้นะคะ 2 4 2 0 4 4 5 7 6 5 7 5 9 5 2 9 7สถิติแบบนี้เราก็ ดูว่าอันไหนที่มันไม่มาเราก็ตัดทิ้งออกนะคะ มันก็3 3กับ8 3กับ8เราก็ ลองจิ้มไปรอบนี้นะคะ ถ้ามันมาก็แสดงว่า ดวงเราไม่มีแล้วใช่ไหม แต่เราเล่นแบบว่าอย่าใจออกนะคะว่าให้ เห็นไหมคะมันมาถ้าเราตัดมันมาจริง มันหลุดแล้วรอบหนึ่งเราทบนะคะ ให้เราทบเพราะว่า สถิติมันเดิน เนี่ยมันมาแล้วเราดูย้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเราจับเลขไหลนะคะรอบต่อไปให้เราทบ ถ้าเราแทง2บาทเราก็ทบเป็น4บาท5บาท10บาทแล้วแต่งบของเรา อันนี้เราตัด3กับ8นะคะวิน8ตัวก็เป็น2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่าง เห็นไหมคะ มันดับแล้ว1รอบ กุ1นาทีนะคะ1นาทีเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารอบนี้มันจะมาหรือเปล่าถ้าเราทบตามงบของเรานะคะ มันก็ได้ง่ายเสียง่ายเหมือนกันเนาะ ดูว่ามาหรือเปล่า50มานะคะ เราก็เล่นสถิติเดียวไปเรื่อยๆนะคะแทง5บาทก็5บาท5บาท5บาทไปแบบนี้นะคะเราตัด3กับ8แล้วก็0 1 2 4 5 6 7 9เราก็จิ้มไปเลย 0 1 2 4 5 6 7 9 แบบนี้ เราก็ใส่ราคาไป ตามงบของเรา 5 บาท 5 บาทต่อ 1 นาทีนะคะ ทุน 140 กำไรก็อยู่ที่ 105 บาท เราจะเอาแค่วันละ100ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่โลภเนาะ แอดว่าหาสูตรจับไหลมันง่ายกว่าที่เราเอาสูตรสดมาคำนวณนะคะ 1 นาที เพราะว่า 1 นาทีมันเร็ว วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเนาะ ถ้า 1 นาที มาอีกนะคะ 76 เห็นไหมคะ เราจับไหลเอาแบบนี้ สถิติหลุดก็คือ 1 รอบ วิธีหาสูตร 1 นาที แอนแนะนำให้เราใช้สูตรไหลดีกว่า มันชัวร์กว่านะคะ สูตรไหลเราตัดออกแค่ 2 ตัว มันก็เหมือนวิน 5 นาทีของเรานั่นแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราก็ มันดับ 1 รอบแล้วก็ได้ไปแล้วเนี่ย 2 รอบ เราก็เอากำไรมาจิ้มนะคะ แบบนี้จับไหลดีกว่า ถ้าสูตรสดนะคะ ถ้าไหลมันไม่เดินแล้ว เราก็คงไปหาสูตรสดนะคะ สูตรสดมันก็ ง่ายๆ หน่วยบวก 1 หรือว่า หน่วยบวก 3 บวก 5 บวก 7 แล้วแต่ที่เราจะเอามาคำนวณบวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้ 89 ไม่มานะคะ แล้วก็เบาๆไป เพราะว่ามันเริ่มมา 8 แล้วเนาะ มันก็ยังไม่ได้เสียกำไรนะคะ ยังไม่ได้เสียกำไรแล้วก็ยังไม่ได้เสียทุนนะคะ ที่เราตามมา เพราะว่ามันเดินเข้า2รอบ ถ้าใครมั่นใจนะคะว่ามันจะไม่มาเนาะ เราก็ทบตามกำลังของเราเลยแบบนี้ เดี๋ยวรอลุ้นในรอบถัดไปเนาะ เดี๋ยวสูตร 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ อยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดหาสูตรอยู่ว่า สูตรใหม่ๆมันเป็น แบบไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวจะพยายามลงให้นะคะ สูตรเดิมนะคะ เราก็ใช้ได้ปกติที่แอดลงให้นะคะ มันใช้ได้ทุกวันนะคะ ใช้ได้ปกติ เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนสูตรทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้น เห็นไหมคะ ถ้าเราทบ ถ้าเรามั่นใจนะคะ มันก็มา แบบนี้ เราก็สเต็ปเดียวไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ถ้าเราทบมันก็ เหมือนเราไม่ได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนวัดใจ เดี๋ยวเราดูรอบนี้ถ้ามันไม่มาก็คือเราก็ ไปจับไหลอันอื่น เลขอื่น เพราะว่าเราดูสถิติย้อนหลังว่าเลขไหนมันไม่มาแบบนี้นะคะ สูตรปักก็เล่นง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ทุนก็เยอะนิดนึง แต่ว่ามันก็เล่นแบบ1บาทได้1บาท2บาทได้นะคะ ปักก็มีสิทธิ์เข้าง่ายกว่า2ตัวล่าง เพราะว่าถ้า2ตัวล่างนะคะ มาอีกนะคะ64เห็นไหมคะ ถ้าเราเล่นแบบสเต็ปเดียว อันนี้คือจับไหลนะ ถ้าใคร ตอนนี้มันกำลังมาแรงเนาะ แอดก็ พยายามแบบหาสูตรหรือว่าหาวิธีมาลงให้สมาชิก เดี๋ยวลุ้นอีกรอบนึงนะคะ ลุ้นอีกรอบนึงดู อันนี้แอดไม่ได้จิ้มเนาะ แต่ว่า ก็คือ มาบอกวิธีบอกสูตร บอกว่า เราจับ เลขไหล มันจะดีกว่า ที่เราจับสูตรสด มันไม่เหมือนยี่กี่5นาทีนะคะ ถ้ายี่กี่5นาทีแอดแนะนำให้สมาชิก สูตรสดมากกว่านะคะ เพราะว่าเราคำนวณได้ แต่อันนี้1นาทีมันเร็วแล้วก็ มันจับทางไม่ได้ แล้วก็ เราก็ควรเอาแบบว่าเลขไหลดีกว่า86 ไม่มานะคะ86ไม่มา ถ้ามันหลุดแบบนี้นะคะ เราพักก่อนก็ได้ พักก่อนแล้วก็ไปดู สถิติอื่นนะคะ ไปดูอันอื่น แอดก็จะมีห้องให้เข้าฟรีนะคะ เข้าฟรี ใครจะเข้าฟรีก็ทักแอดมาได้เลยนะคะ เดือนแรกนะคะ ใครจะเข้าฟรีก็คือทักมาได้เลย แอดจะนำวางให้นะคะ ก็คือเข้าฟรีนะคะ ถ้าใครจะเข้าก็คือกดลิงก์หน้าช่องนะคะ กดลิงก์หน้าช่อง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอด เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กดลิงก์หน้าช่องนะคะ เราเข้าตรงที่ YouTube เข้าตรงที่ YouTube นะคะ ถ้าใครจะแอดไลน์เข้าห้องนะคะ กดลิงก์ตรงหน้าช่อง YouTube ของแอดนะคะ หน้าช่องแอดเลย ก็จะเป็นตัวนี้ ลิงก์ตรงหน้าช่อง YouTube ของแอดนะคะ หน้าช่องแอดเลย มันก็จะมีลิงก์เห็นไหมคะ มีคำว่าลิงก์ไลน์แล้วก็กดคำว่าลิงก์เลย มันจะมีคำว่าไลน์ลิงก์ไลน์กับ Shopee นะคะ แล้วก็กดลิงก์ไลน์ แล้วก็แอดไปเลยนะคะ อันนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะ มันจะช้านิดนึง แล้วกดลิงก์แล้วก็เราแอดมาปกติเลยนะคะ เนี่ยเราก็เปิด แอดไปตั้งใหม่แล้วนะคะ แอดไปตั้งใหม่แล้วมันกดเข้าแอดมาได้เลย เนี่ยค่ะ กดตรงหน้าช่องเห็นไหมคะ เนี่ย ก็กดได้ปกติ เห็นไหม อันนี้คือแอดมาแล้วนะคะ แอดมาแล้ว อันนี้คือสถิติที่แอดลงให้ มันเป็นสถิติจริงนะคะ ที่แอดเล่น
ดูว่าจะเป็น หน่วยบน
อันนี้สถิติจริง สถิติจริงที่
10ล่างบวกหน่วยล่างก็จะเป็น4บวก5ก็เป็น9 0 1 2 3 4อันนี้เราเหมือนแทงวินนะคะตรงเนี้ย
อันนี้คือสูตรสด ถ้าใครเข้าไม่เป็นก็คือดูย้อนคลิปได้
อันนี้แทงวิน แอดจะใส่ไป
อันนี้ถ้าใครจะเข้าห้องก็คือแอดมาอย่างที่แอดบอกนะคะ หน้าช่องเลย หน้าช่องมันจะเป็นลิงก์ โอเค เดี๋ยวแอดก็จะลง สูตร 5 นาทีให้นะคะ สูตร 5 นาที ถ้าใครจะ ตามนะคะก็ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะ หาสูตร 5 นาทีให้สมาชิกนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะ แอดก็จะพยายามมาลงสูตรให้สมาชิกทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ